ครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักหัวใจ ใช้หัวใจที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ วันที่ 29 กันยายนนะครับ เป็นวันหัวใจโลก Use heart know heart ใช้ใจรับรู้ดูแล และป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด พี่น้องที่เคารพครับ ในโลกนี้เนี่ยทุกวันนะครับทุกวันนี้ ทุกวินาที มีคนที่ ป่วยและตายจากโรคหัวใจ ทั่วโลก 20 ล้านคนครับ คนไทยเรานะครับปีที่ผ่านมา 70,000 รายครับ รู้หรือไม่ครับชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ชั่วโมงละ 8 คน น่าเสียดายนะครับ เราสูญเสีย บุคคลที่เป็นที่รักของเราสูญเสียคนที่เรา เคารพยกย่องไปกับโรคนี้อย่างมากมาย ท่านทราบไหมครับว่า พี่น้องประชาชนคนไทยเรา ประสบกับปัญหาเรื่องนี้ เราจะพบเห็นพี่น้องประชาชนคนไทย มีอาการมาพบแพทย์หลายคนหลายท่านเจ็บแน่นในหัวใจ ร้าวขึ้นคอนะครับร้าวลงเหมือนคนบีบเหงื่อแตกและบางคนก็หมดสติมาอันนั้นเป็นอาการเริ่มแรกเริ่มต้นก็ระมัดระวังนะครับมีอาการเหล่านี้ต้องรีบไปพบแพทย์ พี่น้องที่เคารพครับโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ จากคนตาย 20 ล้านคนนะครับ80%เป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ใจเราต้องรับรู้ดูแลหัวใจเราครับดูแลหัวใจและหลอดเลือดวิธีการดูแล วิธีการระมัดระวังโรคนี้ไม่ยากครับ จำง่ายๆครับ 4 อ 2 ส 1 น ครับ 4 อ อยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอาหารครับอาหารที่ท่านกิน ต้องลด หวานมันเค็ม เป็นอาหารดีเพื่อสุขภาพออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายต้องออกกำลังกายนะครับไม่ใช่ออกแรงนะฮะ ออกกำลังกาย ให้เหมาะสมอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ3วันวันละ30นาทีเป็นอย่างน้อยติดต่อต่อเนื่องกัน นะครับท่านถึงจะเป็นการออกกำลังกาย การทำงานหนักๆไม่ใช่การออกกำลังกายนะครับนั่นคือการออกแรงผลลัพธ์ต่างกันครับออกกำลังกายเราได้สารหลั่งที่เรียกว่าเอนโดรฟินทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับผ่องใส ออกแรงสารหลั่งมันเรียกอะดรีนาลีนครับมีผลต่อหัวใจอีกเรื่องของอารมณ์ครับความเครียดสำคัญมากมีผลต่อโรคหัวใจและอีกอหนึ่งครับ ไม่พูดไม่ได้เลย โดยเฉพาะในกรุงเทพเรา ในปริมณฑลและเมืองใหญ่ หรือในภาคเหนือครับ เรื่องของอากาศสะอาด PM 2.5 เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น 4 อ 4 อ อาหารออกกำลังกาย อารมณ์แจ่มใส อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีอากาศสะอาด 2 สครับ 2 สต้องบอกไม่ 2 สคือไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา นำเข้าสู่ร่างกายเป็นอันตรายนะครับ ต่อหัวใจและหลอดเลือด และสุดท้ายครับ ตัวนอนาฬิกาชีวิตครับ วิถีการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของท่านในแต่ละวันนะครับ มีจังหวะเวลาชีวิตที่เหมาะสม จะทำให้ท่านปลอดจากโรคหัวใจและหลอดเลือด อย่าลืมนะครับ use heart know heart ใช้ใจรับรู้ดูแล และป้องกันโรคหัวใจ วันโรคหัวใจโลกครับ พวกเราจะได้มีหัวใจที่ดีครับ